สวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี ครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหาเฮงม่วนชื่นครับผมเนาะเอามื้อนี้มาพี่น้องเนาะอ่ามาตามตัวเลขแนวทางเซียนไกรศรีพี่น้องเนาะตามฮอดมองฮอดบอล อ่าได้ยินข่าวว่า อ่าได้ที่เด็ดมาฝากตอน เอฟ ซี ครับผมเนาะงวดที่ผ่านมา สองเจ็ดฟันล่าง เนาะออกเจ็ดเจ็ดพี่น้องขาอ่อนยุบ อ่า
เพราะว่ามันฟันสองเจ็ด
เนาะ ฟันสองเจ็ดเอาพี่น้อง
สองเจ็ดนี่มันใจครับ
มีหยังก็ขายซื้อแล้วนั่งถาเงินเลยเพิ่นว่า อ่าเอางวดนี้สิบหก ตุลานี่จะเป็นจังไดพี่น้องเนาะ อ่าฟังกันชัดๆเด้ว่าอ่า จะฟันตัวใดให้เนาะตัวใดบนตัวใดล่างพี่น้องรอติดตามไปพร้อมๆ กัน รอหาเนี่ยพี่น้อง อ่า ปล่อยสุดตองวดมัน อันนั้นพวดพี่น้อง จักเป็นหยังเป็นหยังข้างข่าวสวัสดีเซียนไกรศรี อ่า เปลี่ยนบรรยากาศไหมพี่น้องเอ้ย
มันมืดเหมือนขึ้นเอฟซีมาคอยตาไล่ทั้งยุ่งจอนอันนาป้องมาสั่นเนี่ย
อ่า อ่าทั้งไฟทั้งยุ่งจักหยังเป็นหยังมูนอุ้ยปุ้ยพี่น้อง
ตอนแรกก็ปุ้ยปุ้ย
น่า ได้ยินข่าวว่าเรียกตัวนี้เนี่ยมักหลายกว่าเมียว่าติ ฮะ
อืม
แม่นบ่
เออ
เลขตัวที่ว่าเจ้าสิให้มานี่ตัวที่ฟันนี่แม่นบ่
อืม
มักหลายกว่าเมียอีก เออแล้วก็มันใจคักก็อันงวดที่ผ่านมาแม่นบ่
อืม
มันหันฟันเจ็ดพี่น้องออกทั้งเจ็ดแปดออกทั้งเจ็ดเจ็ด
อ่า
อ่าแตกทั้งบนทั้งล่างว่าต่อไป เนาะ อ่างวดนี้มาแก้มือใหม่เพิ่นว่า อ่าเอาขึ้นอย่างสะสมเลย เป็นได้ไดงวดนี้เป็นได้ได
สี่หลักหน่วยน่ะ
ยังเหรอ
สี่หลักหน่วย
สี่หลักหน่วย
อืม
เมื่อกี้เจ็ด
อ่างวด
มามันมาเจ็ดวันนี้เอาสี่
โอ้งวดนี้สี่
อืม
อ่า
เอาสี่บนละ
สี่บน
อืม
อ่า
หมดเป็นบนล่างเป็นล่าง
อืม
ของเส้นไก่สีนี่
อืม
ก็มักบนล่างตัว
อ่า แยกให้อันใดบนอันใดล่างเพิ่นสิแยกให้ บ่ต้องมาเอ่อกวนกันแม่นบ่
ไม่แล้วไม่ไม่ต้องทั้งทั้ง
บนอย่างเดียวไม่เกี่ยวล่าง
บ่เกี่ยว
ล่างอย่างเดียวไม่เกี่ยวบน
บ่
แม่นบ่
อืม
โอ
ว่าต้องก้ลับอีกความในของ
ย่ำย่ำ
เออ
เจ้านี่
แล้วก็ห้ามกลับด้วย
เฮ้ย บ่กลับเน่ะหลักหน่วยหลักหน่วยเลย
อ่า โอ้ เอาจะสั่นเลยแม่นบ่
เท่านั้นนะ
อ่าฝันดีบ่งวดนี้ฝันดีไปมีฝันบ่
ขึ้นจำเลยนะ
หลังจากปล่อยเรียกมาได้เป็นได้ได
ตอนนี้มันขึ้นจำไม่ได้เลย
จำบ่ได้ อืม อ่า เอาเน้นมาดูตัวใดบนบนตัวใด
เอาแปดที่ศูนย์สี่นะ
แปดสี่ศูนย์สี่
อืม
อ่า สองตัว
อืม
เน้นบน
เส้นบน
อ่าถ้าสามตัวล่ะมีบ่
หกใส่
หกศูนย์สี่
อืมหกแปดสี่
หกศูนย์สี่หกแปดสี่พี่น้อง อ่า
เป็นตัวหลัง
อ่า โอ้เป็นตัวอื่นบ่ได้
มักสิมักสี่หลักหน่วยมัก
โอ้สี่รักหน่วย
อืม
อืม อ่า คือเป็นเลขสูตรเลขอันนี้แม่นบ่นี่เลข อันนั้นแม่นบ่
มันมีอยู่หรอกสี่
เลขเฮ้ยเลขมีที่มา
มีหลักหลักมันไม่
ที่ โอ้มีหลักมา
นั่นก็หลักสิบหกเจ็ดแปดคนเอาแปดไหม
เออ อืม
แปดถ้ามันอยู่แปดมันเจ็ดแปดแปดอยู่มา
อ่า
แปดอยู่กับแปดมาเหรอแต่มันอยู่กับมาศูนย์จ้ะ
อ่า โอ้ ฟันขาดเลยมันบ่นี่
เอาท่านเลย
อ่า อืม อ้าวพี่น้องเอ้ย
ถ้าอยู่ถ้าอยู่เป็นแปดถ้ามันหนีเป็นศูนย์ท่านแหละ
เออขาดอยู่
อยู่ก็แปด
อยู่คือแปด
อืมถ้ามันหนีไปเป็นศูนย์นั่นแหละ
ขั้นนี้ไปก็คือ
เป็นศูนย์แหละ
เป็นศูนย์
อืม
โอ้ อ่า
มันเอาเก็ตแปดได้มาแปดอยู่มา
อ่า
แปดสี่ ถ้ามันแปดไปอยู่กับศูนย์สี่ท่านนะ
โอ้คัดแปดอยู่ก็คือแปดสี่
อืม
อ่า
ศูนย์อยู่กับศูนย์ศูนย์สี่
อ่าโอ้เป็นได้แค่นั้น
เท่านั้นแหละ
ก็เลยว่าเป็นหกศูนย์สี่หกแปดสี่
อืมเท่านั้น
อ่าชุดบนพี่น้องชุดสามตัวบน อ่า อ่า ดังไปล่ะ ฮะ
บ่บ่เป็นจันหูท่านไปบ้าน
กระแสมาไป
ท่านไปบ้านเนี่ยท่านไปนอกบ้านเนี่ย
โอ้เขาได้พาได้หาออกบ้านอยู่
ท่านไปไสมาไสมัน
หลัง
ตามอยู่พี่น้อง
หลังจากปล่อยมา กระแสเป็นได้ไรสารวะ
ท่านไปไสมาไสท่านไป
โอ้ก็เลยว่าบ่รู้ว่าเลขตัวนี้ ดังที่อ่านไปติ
อืม
คือเจ้าว่าหันหาบ่มีแล้วมันบ่
บ่
เจ็ดสองนี่หาทั่ว อำเภอได้บ่ได้
อันอันอันนี้ก็ หกสี่บ่
อ่ะ
ยังบ่มีคนคนที่ตีอยู่บ่ได้เนาะบ่มี
แต่ว่าขนาดว่าตัวเก่าก็ได้ติ
อืมบ่มีไหม
ป้าทุบ
ได้ใบเดียวนึง
ปล่อยตัวไหนดังตัวนั้นตัวนี้
เดี๋ยวไม่ไม่ออกดังมันยังบ่มันบ่ถึก
อ่าว่าถ้าออกจากปากติ
อืม
ป้าโทป้าโท อืมอันนั้นฟันบนพี่น้องฟันบน แต่ว่าล่างเดี๋ยวบาดนี่
หาหนึ่งสามหนึ่ง
โอ้ห้าหนึ่งสามหนึ่ง
อืมสามหนึ่งกับพันหนึ่งมาตัวใดเดียวสองตัว
อ่าให้ให้ไว้สองชุดเลย
สองตัว สองอย่างบนล่างเลย
อ่า ห้าหนึ่งสามหนึ่งพี่น้องล่างเด้อพี่น้องเด้อ ติดหนึ่ง อืมหนึ่งสามบ่ได้บ่
บ่หนึ่งลงไว้ธรรมดา
โอ้หนึ่งหลักหน่วย
อืม
สามหลัก เออสิบ
ที่มองวันนั้นบ่เก่าหนึ่งเก่าหนึ่งมันออกเก่าหนึ่งล่าง
อ่า อ่า
มันเลยมันก็มากับมันมาคือเขาก็หาหนึ่ง
โอ้มาคือกัน
อืม
โอ้
ถ้ามันออกกันงวยคือออกสี่หกสี่หกมันก็ออกสามหนึ่งเข้าใจแล้ว
อ่า ผมก็เลยฟันขาดชุดนี้เลย
อืม
มีชุดเดียว
อืมหนึ่งหนึ่งล่างสี่บนเนี่ย
อ่า
หลักหน่วย
อ่าสายหลุดสายวิ่งพี่น้องอ่าพระเอกวิ่งบนก็คืออ่าวิ่ง
สี่หน่วย
อ่า
อืมหลักหน่วยหนึ่งหลักหน่วย
อ
บืนสี่ล่างหนึ่งหลักหน่วย
ม อืม
หลักสิบหาแถวให้บ่มัก
อ่า ขั้นจับกูให้บ่มักบ่ถือขิ้งก็หาใส่เอา
หลักสิบอืม
แต่ว่าลักที่ว่าข่อยให้มานี่คือแม่นมาทุกงวด
หลักหน่วย
โอ้ อืมอืม อืม อ้าวตามนั้นล่ะพี่น้องพิจารณาเอาเด้อ เนาะมีชุดเดียว อ่าบนเป็นบนล่างเป็นล่าง อ่า เลขฟันเลข แนวอื่นบ่ต้องมาปนเพิ่นว่า เอาตัวนี้เด้อเข่งเข่งแข็งแข็ง
จำบ่ได้
อ่า เอาหาเฝ้าหาเก็บไว้เนาะเพื่อมอเนี่ยมีโอกาสดังเลยแหละถ้าดอยเลขตัวนี้ อ่าว่าแต่เพิ่นปล่อยออกมานี่พี่น้องอ่านทั้งประเทศเลย
ก็ได้ว่าธรรมดามันหาหนึ่งนี่เข้ากันเนี่ย
หาหนึ่ง
อืมหาหนึ่งเข้ากันอยู่แล้ว
คิดว่า
เครื่องค่ายหาหนึ่งน่ะ
ตีเอาที่
อืม
หาเรื่องดังเราเลยเนี่ย
ว่าซั่น
เขาลอกแต่เขาลอกตายเบิดปีเลย
ฮะ
ลอกเบิดปีเลยหาหนึ่ง
ตี
อืมเครื่องค่าย
เลขเลขหาหนึ่งล็อกเบิดปี
เบิดปี
โอ้บ่ปล่อยก็ล็อกคือเก่า
เราก็
บางเอิญงวดนี้มันมาตรงกัน
ตรงกันก็คือก็ก็แล้วมันมาจากว่ามัน
เอ้าอันเข้าใจเครื่องซื้อบ่หาหนึ่ง
ซื้อก็เนาะ ซื้อก็เนาะ
ใจเครื่องก็ต้องซื้อแม่นบ่
อืม
โอ้อย่าว่าได้หน่อย เอาคือเอา
มันกลายเป็นเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ย
อ่า โอ้ เอาเอาเอาพี่น้อง เนาะ อย่าว่าบ่เอาเด้อคันเห็นเลขชุดนี้เลยอย่าว่าบ่เอา เนาะ อ่า มาสรุปให้พี่น้อง บนเป็นบนล่างเป็นล่าง เอากระดาษมาให้เพิ่นไหม ว่ากระดาษมาให้เพิ่นยก เนาะ เอาจะได้แคปหน้าจอพี่น้อง
คือเก่าบ่
ตัวเก่านั่นแหละ
ชุดเดิม
อืม จะได้เห็นชัดๆจะได้แคป
อ่าเห็นชัดๆมือขึ้นมันมืดโพด
อืม
ไอ้พ่อ เอาไปเลย
อืม อืม
อ่าแขนแขนแขน
อืม
ยังคือเก่า
ยังจะได้อยู่นั่นแหละ <laughs> ไม่อยู่
อยู่อีกติ่งแล้วมากหลายมาก
อ่า
บ่
ก็เมียอีกเลขสี่เพิ่นว่า
แต่ว่ามันธรรมดามันเน้นมันอยู่แปดบ่ให้มันนี่เป็นศูนย์มา
อ่า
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 มันธรรมดานี่แหละ อันนี้ศูนย์แปดมันกันไม่ที่ดอกกันล่างไม่ที่ดอกล่าง
อืม อ่าศูนย์แปดไปกันไว้ซื้อ
แต่ว่าสามหนึ่งหาหนึ่งมันมาจากไหนเนี่ย
อ่า
มันศูนย์สี่แปดสี่มันจะได้อยู่ก็ไปอยู่นั่น
อ่าอย่าว่าจ่ายเครื่องอย่าว่าบ่เอาแม่นบ่
สิบห้าสิบหาสิบห้าหาจะไปเครื่องแล้ว
โอ้โอ
มัน้มีว่าบ่เครื่องหรอก
อ่า
เราตายไปปีนะ
โอ้ อืม
บนเป็นบนล่างเป็นล่าง
หลักสิบมันหกอันหกเจ็ดแปดเดี๋ยวเขาเรียก
สี่นี่หลักหน่วยคือหลักสิบ
หลักหน่วย
สี่หลักหน่วยบน
อื ม
หนึ่งหลักหน่วยล่าง
อืม
หนึ่งหลักหน่วยล่างพี่น้อง
อืมหาแถวมักตัวมัก
ดูเสียดไก่สีนั่ง
อืม
เก่งอยู่นี่พี่น้องนั่งคำนวณอยู่นี่
อืม
ว่าเสียว่าเสียเดี๋ยวนี้เห็นอย่าง
แต่ว่าคันอยากด้วยเร็วเนี่ยก็คือหกสี่ศูนย์ แม่นบ่ตัวนี้บ่
มีศูนย์ไหนบ่มีศูนย์ศูนย์มันศูนย์สี่เด้
หกศูนย์สี่โอ้โอ้ยบ่กลับกับบ่ได้
เออบอกกลับก็ได้ดิ
เอาเทียบหน่วยเลย
โอ้หกศูนย์สี่คันอยากด้วยไว้
หกศูนย์สี่แปดศูนย์สี่นั่นแหละ
แปดศูนย์สี่หกศูนย์สี่
ได้อยู่เลขไปหั่นน่ะ
หกศูนย์สี่แปดศูนย์สี่
อืม
อืม
เสี้ยนไก่สี
อ้าวแคปหน้าจอเอาพี่น้องเนาะ อ่าชัดเจนแล้วล่ะพี่น้องแจ่มใสหูแจ้งตาใสระบาดมือขึ้น <laughs> เพราะว่าปล่อยจังไดก็ต้องปล่อยอ่าจังไดก็ต้องปล่อยเด็กตัวนี้มักหลายก็เมียเพิ่นว่า
มันไปแบบนี้
ล่างนี่สามหนึ่งมักคักเลยบ่
เออ
สามหนึ่งหาหนึ่งแหละ
สามหนึ่งห้าหนึ่งห้าหนึ่งนี่เกลี้ยงแล้ว
หืม
ห้าหนึ่งนี่เกลี้ยงแล้ว
บรูแต่มันเครื่องค้า
โอ
โอ้
้
ให้มาเอาขันหาหนึ่งเขาคือคือเกาหนึ่งเลยออกสี่หกเกาหนึ่งนี่
อ่า
สี่หกเก้าหนึ่ง
อืม
มันจะมาไอ้สั่นเตะ
มาแต่นี่หาหนึ่ง
อืมอืมอืมอ่าแคปหน้าจอพี่น้องเนาะ
แต่สามหนึ่งมากก็มาคือสี่หกคน
ฝากตอน เอฟ ซี ทุกคนทุกคน
เป๊ะเลยบ่บ่มีบ่มีบ่บ่เป็นหนึ่งสามตัว
อืมไม่ใช่
อื
บ่บ่ สามมันบอกมันเป็นเรื่องน้อยไป
ม อ่า
<laughs> หนึ่งหลักหน่วย